สวัสดีครับ มื้อนี้เราสิมาตำบักขามอ่อนกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับเนาะเรามาเริ่มเก็บวัตถุดิบก่อนพี่น้อง ครับพี่น้องเรามาเริ่มกันเลยเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยครับตำใส่พริกแห้งครับผม เอาพริกแห้งลงตำเนาะตำให้มันแตกจักหน่อยนะครับบ่ต้องละเอียดหลายนะครับผมนะครับตำไปเรื่อยเผ็ดน้อยเผ็ดหลายแล้วแต่พี่น้องมักเด้อครับผมวันนี้ก็เอาบักขามนี่ครับบักขามน้อยบ้านเราครับผมเอามาลงมาตำครับ ต่อไปใส่ผงชูรสเลยพี่น้องนะครับกับน้ำตาลครับผงชูรสน้ำตาลใส่ลงไปเลยนะครับแล้วก็ตำให้มันแหลกพู้นล่ะครับผม นี่ครับ ประมาณนี้ก็ได้พี่น้องแล้วแต่ไผมักนะครับ ต่อไปพี่น้องบาดนี้ปรุงครับเอาน้ำปลาแดกลงไปพี่น้องแล้วก็น้ำปลานิดหน่อยครับผมก็น้ำตาลเราใส่ไปแล้วเนาะน้ำตาลผงชูรสครับเราใส่น้ำปลาแดกกับน้ำปลาลงเพิ่มความเค็มนะครับ ต่อไปก็คุเล่คุเล่ยกโปกยกโปกแล้วพี่น้องนะครับ เอาให้มันเข้ากันครับพี่น้อง คนต่ออีกนิดนึงให้มันเข้ากัน ให้น้ำตาลละลายแล้วซิมครับผม เสร็จแล้วก็เนี่ยตักลงถ้วยครับแซ่บๆคือเก่าล่ะครับพี่น้องนะครับ